อ๋อมันคิวมาวัดได้ยังมาวัดเนาะ สวัสดีครับ เอาไปปุ่นไปหายายไป ของคิวมาวัด หาเหี่ยมเด้อ เด็กชายคิวมาวัดแล้วนะครับน้องหมาแลน้ำกลน คิดหอดกันหลาย ค่าซุปหน่อไม้
คนใหม่ขึ้นรถเด้อมื้อนี้
เขาหั่นว่าให้บักยุ่นมาขนซอย โอ้ย
เซียงคิว
จ้างบักยุ่นมา
หันหน้ามาเข้ากล้องเบิ่งคิว
บูดว่า
คิว
หรือตนลงลุงพะนะ
คิวหันหน้ามาหน่อยเร็ว
ไม่มีแต่ไม้บักใหญ่
น้องคิวมาวัดนะคะ วันนี้
บักยุ่น
เซียงคิวมาวัด
บายซอย รถซอยพะนะ
แล้วก็
กันไหนแม่ว่า
เปี้ย
หมูก็กินหมูแหละเนาะหมูก็กินหมู แต่มันอยากได้ อยากจะเป็นก่อนนั่นแหละ
ขามันดับไป สิไม่
ใช่ มีชื่อออกไปนะ
เอาแล้ว
เอ้า